เวลา 15:29 นาทีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้นางอีวาแฮเกอร์เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยเฝ้ากราบทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐออสเตรียประจำประเทศไทยด้วย
Bon voyage. Stay safe.